วันนี้มาคือโพดคือโพดทบาทนี่บุ้ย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 พี่น้องครับออกแล้ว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  อุ้ยอึ่งไข่พี่น้องอึ่งไข่ มีแต่ตัวไข่ๆเด้อบาทเนี่ยผู้ใดถามหาอึ่งไข่มาแล้วมาแล้วอึ่งแม่ไข่พี่น้องเอ๋ย เจ้าคัดออกไว้ไข่บ่เนี่ย
บ่อันมันเต้นออกก็เลยยุบออกนี่แหละเดี๋ยวนี้
อุ้ย แม่นเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
แมนแมนค่ะใส่ใส่
นี่เอาขี้ดินทรายใส่บ่บัดนี้
แมนมันจังบ่ตายเอาเศร้าเศร้า
เอา มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับนี่อึ่งไข่ผู้ใดอยากได้บัดนี้ผู้ใดสั่งมาด่วนๆพี่น้องเอ้ย อุ้ย
โตมันจังบ่ติดกัน
เออเนี่ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอา
พี่ใส่ไอ้ที่ใส่
ใส่น้ำกันก่อนนะ
มันเหนียวมัน
เออ
คนใส่กันนั่น
คนใส่กันคนใส่กัน อึ่งไข่แท้ๆพี่น้องครับบ้านนี่ไผสนใจอึ่งเผาสิถามมานี่พี่น้องครับนี่ เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยอุ้ย ไข่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละตัวบ่ต้องห่วงครับเนี่ย
ตีกระสอบ
บ่ต้องถามว่าบ่ไข่ไข่ครับ จัดไป20โล อึ่งมื้อนี้ครับพี่น้อง20โลจานร้อยเสียเอาเมื่อให้ผู้เฒ่าลวกน้ำร้อนไว้เพื่อเสียไว้ส่งให้พี่น้องเฮาอีหยังขี้ดินทรายเอาใส่รถ20กิโลครับพี่น้องครับมีจำนวน20โล นะครับสั่งมาก่อนได้ก่อน สั่งมาหลังได้หลังสั่งมาซ่าหมด
เอาใส่สอบแล้วที่โลก
สอบละ10ก็ได้เอา
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับสอบละ10โล
ขอโทษนำเลย
อึ่งเผาล้วนๆโอ้ย เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย น้ำหาเอาว่าสัน
12 โลกว่าเอาออก
12โลกว่าเอามาอีกเอาอีกสอบหนึ่ง น้ำหาเอาว่าสันพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้นะครับเอาได้จบ
มาไทยอื่นเอาอีกเอาอีก
มา
มันตัวใหญ่เลยจังว่ามัน
สมใจละพี่น้องบ้านผู้ใดมักอึ่งไข่มาเอาสอบมายาย เอาก็คักโลด
11 โล 3มาอีกโลอ๋ออีกโลนึงตายมันเหลือโล3เพราะว่าติ่ง3
นี่
ขีด
เฮ็ดเอาโลดเอาสอบใหม่มา สอบใหม่มาก็เลือกไว้ให้แล้วนี่พี่น้องครับเนี่ยเลือกไว้แล้วครับพี่น้องไม่ได้โตบักใหญ่ครับนี่ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย เลือกไว้แล้วเสือใส่กระสอบเพิ่นก่อนมายายมาสอบมา นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย เอานี่ อุ้ย4-5 ตัวกะโลตัวนี้ <laughs> โอ้เป็น10 ตัว
ไข่นี่ตัวไข่
โอ้ยไข่เบิดตัวพี่น้องสะออนหลายบัดนี้อึ่งไข่ของแท้ เอาเลยยายเอาเลยคนซะเลย นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นฟ้าวเลยบ่ได้เลือกบัดไหนเอาโลดพี่น้องบ่ต้องเลือกดอกเพิ่นว่าไข่สุดโตเพิ่นการันตีนี่ โอ้ยซาเอาซาเอาเมื่อผู้เฒ่าเฮ็ดไว้ให้พี่น้องครับ สั่งมาเด้อบัดนี้อึ่งไข่ผู้ใดถามหานั่น
เอาอย่าพารับอย่าพารับเขาโทษน้ำนี่ละ
เขาโทษน้ำอึ่งบ่
เขาโทษน้ำอื่นเลย
เอาสันเอา
เอามาสิมา
เนี่ยพี่น้องครับมีแต่ตัวไข่ๆโยนใส่โยนใส่อยู่นี่ โอ้ยไอ้ถือแก้มกันแล้ว
ยังครับเพื่อน
เอากบมาแต่ใส่บัดนี้กบก็ได้บ่10 โลกบอ่ะ
ได้
กบหน้าก็10 โลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับได้ถึงอึ่งทั้งกบมานี่ เอา นี่พี่น้องครับโอ้ยเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องครับนี่
กบกับไข่ไข่กบก็ได้
เนี่ยครับ โอ้ยอึ่งมาสดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เอาสร้างมนูใหญ่บ่แม่นฮอดแล้วบ่
คือว่าสามโหลด
คอยสะอ่อนหลายยังวะโอ้ยังอีกเป็นโล
เอา
เอาตัวใหญ่ๆใส่ให้รถ มันจังพี่น้องจังสิบ่ได้อันนี้ยาก ผู้เพิ่นถามมาจะได้อึ่งไข่นั่นเอา นี่พี่น้องครับใส่ใหญ่ๆนี่ แน่เกิดแล้วบ่
ได้แล้วบ่10 โล 3เด้อเข่งสอง
นั่นละพอดี
เอาไปมา
โอ้ย20 โลบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้คุณนำเนี่ยเด้อ
เฮ็ดจังไดคือหลายแท้คือสิบ่เอากบบ่เนาะเอาแต่อึ่งนี่บ่3 โลได้บ่นี่ เปลี่ยนได้บ่นี่
อึ้งมันเบิดละติ
เบิดล่ะ
แม่นเพราะว่าโทรออกเขาเลยจะมาโทรหาเจ้าก่อ้นนะ
โอ บ่ทันเขาเนาะ
บ่ทันแล้ว
เอาบ่เป็นหยังเอา
ปันกันรอบหน้า
สรุปอึ่ง20 โลพี่น้องกบนา10 โลเอากบนามาเบิ่งดูบัดนี้
เอากบหน้ามาเปิดเพิ่นเบิ่งแน่ตัวไข่นะ
มากบนากับไข่กันบ่
ไข่
โอ้ย
ตัวใหญ่
มาไอ้มาใส่กะละมังเฮา หรือเปิดสอบให้เบิ่งรถบ่
10 โลนี่สั่งเปิดสอบให้เพิ่นเบิ่งแน่
เอา
อันสั่งแล้วเอาน้ำสีแล้วก็เอาไปแบบผมไว้แม่นนี่ตัวใหญ่บุได้
โอ้ไข่มันออกตัวนั้น พุ่นน่ะพี่น้องครับ เปิดไข่ออกเบิดแหละเจ้าน้ำสีดมันเนาะไข่มันเลยออกเนาะ กบนาพี่น้องครับนี่สวยๆเลยใส่งามๆเลยพี่น้อง ปอดมีหอดเขียดโม่ ญาติบ่เสือครับพี่น้องมีหอดเขียดโม่ อุ้ยเอาสร้างบ้างละเนาะ
สั่งแล้วไอ้โทรออกได้
10 โลพอดีเนาะ โอเคครับได้กบนา10 โล ได้อึ่ง20 โลพี่น้องครับเอาเดี๋ยวโอนเงินให้เพิ่นก้อนบาทนี่นะครับขอบคุณมากมายที่เหลือนี่ก็จะเป็นของเขาสั่งไว้แล้วใช่ไหม
แม่นค่ะ
โอ้อันนี้เขียดโม่เขียดโม่
เข้าตลาดเลย เจ็ดโมง
อันนั้นไม่แข้งเนาะเนาะ
อันนี้แมงแข้ง
ไม่แข้งไม่แข้งครับพี่น้องครับไม่แข้งเขียดโม่
แมงแข้งงามงามเลย
เพิ่นกำลังเสียไปตลาดจะร้อยมันดักเอาอยู่พี่เลยพี่น้องนะครับไม่แข้งก็งามๆเพิ่นว่า
แล้วเอาอยู่ท่าข้าวคนเป็นเบิ่งท่าในตี้
บ่ท่านได้ไปอยู่ บ่ไปหยังตลาดท่าด่านเขาบ่ท่านได้เข้าไปเล่นมาเอาพี่เลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เสียเมื่อให้ผู้เฒ่าเฮ็ดไว้ให้ญาติมันอ่านตายก่อนนะครับผู้โลกน้ำฮ้อนไว้นะครับเอาอึ่งครับพี่น้องอึ่งโพดแล้วโพดแล้วมื้อนี้ไปเมื่อบ้านบัดนี้ได้แล้วได้แล้วจะโอนเงินให้ก่อน
จ้า
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับเอาเทอันเท เอ้ยมาพี่น้องมาพุ่นน่ะเหลื่อมยุบๆอยู่พุ่นน่ะ เฮือนก็มืดๆดอก เอาลองปิดแฟลชบังดูมันเป็นจังได โอ้ปิดแฟลชบัดมืดบัดนี่ แน่บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยเอา เฮือนมืดครับมันครึมๆมานี่ครับครึมคือฝนสิตกนี่โอ้ยนี่ ไปจ้ะล่ะ <laughs> อึ่งไข่มาแล้วพี่น้องอึ่งไข่มาแล้วมีจำนวนจำกัด20 โลเท่านั้น นะครับโอ้ยตัวนี้ครบนี่อันนั้นตัวนี้ครบ เอาที่อะไร อันนี้กบอันนี้กบนาเด้อพี่น้องเด้อ ได้กบมา10 โล นะครับจำนวนจำกัดคือกันครับกบมี10 โลตอนนี้กำลังสีดลวกน้ำร้อนให้เบ้ยอันเอ้ย โคตรวะ
เป็นไงข่อยไปไต่มันขึ้น
โอ้ยกบไข่
โอ้ยมางามเนาะ
อุ้ยกบไข่ด้วยนั่น
กบนาเฮาเด่น
กบนาก็คักนี่แล้วกบนาอีหลีบักแกงเหียดนี่แล้วบ่ได้แม่นกบเลี้ยงเด้
กบนาเด่น
กบนาบักแกงเหียดนี่นะ มีแต่บักเอฟเอฟพุ่นนะ ฝนตกมันละออกคักขนาดนี้ว่าอุ้ยไข่ไม่ว่าไข่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยครบหน้าไหม
ไข่เต็มที่
ไว้ว่าย่านบ่หมอนี่คือมาใกล้แท้ นี่ครับพี่น้องอึ่งครับ
อึ่งไข่อึ่งไข่
อึ่งไข่เบิ้งเบิ้งท้องมันก็หู้ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เอาปล่อยเปียอยู่เนี่ยบ่แม่นแมงเมาเลยนี่ไข่คักเลยนี่
ไข่
นี่นะครับอึ่งไข่พี่น้องครับเอา โลละ450 บาท นะครับพี่น้องอึ่งไข่โลละ450สำหรับกบนี่โลละ220นะครับพี่น้องครับคั่วให้พร้อมใส่ขี้ให้พร้อมสำหรับกบเด้อ คั่วแล้วใส่ขี้แล้วแล้วก็ลวกน้ำร้อนใส่ช่องฟิตไว้ย่ำทรงก็ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็ง ไปให้พี่น้องนะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งนะครับกบนา โลละ220 บาทใส่ขี้ให้พร้อมลวกให้พร้อมเมื่อหอดถาอ้อมถาต้มถาแกงได้เลยนี่เห็นบอกโอ้ยอันเอ้ยมาโพดเลยเนาะ ปิ้งตัวเดียวนี่เนาะ อุ้ยพุ่นน่ะกบหน้าแม่มาโพดเลย ไข่เต็มถีบอยู่เนาะ ตาเป็นแดงๆอยู่เนาะยามเมื่อคืนเนาะเฮาไปไต่เนาะ
อุ้ยไปแต่คืนนี้ได้เนาะขนาดกันยังมา
อุ้ยเนาะ เขาเจ้าไปไต่มาเมื่อคืนนี่แหล้วนี่ยังวะ บางทีล่ะเขาเจ้าโอ้ยตัวหักขาก็มีตัวบ่หักก็มี
แต่ใช่มาปวด
อุ้ยเหลืองอีหุ่ยตัวนี้แม่ เนี่ยตัวนี้เหลืองแต่ตัวผู้เนาะเนาะ
ตัวผู้ตัวหน่อย
ตัวนี้ตัวผู้เนาะตัวนี้ตัวแม่เนาะนี่เนาะ
หมดตัวใหญ่นั่นตัวแม่
เอเลี่ยอยู่นี่อุ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาสั่งเอาพี่น้องครับโลละ220 บาทอันนี้
สำหรับกบ
สำหรับกบนะครับสำหรับอึ่งนี่450 บาทนะครับเฮาสิลวกน้ำร้อนให้พี่น้องใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งอย่างดีพอแล้วเบิ่งดูอันตัวใดไข่ๆ
อุ้ยไข่
เลือกเบิ่งขนาดลูกเพ่
เบิดมาหนึ่งแต่หุ่นมีแต่ไข่หุ่นนั่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้เลือกยากเนาะ เนี่ยบ่ได้เลือกยากเลยเอาปล่อยเปียอยู่นี่
แต่ไข่
นะครับเอาอึ่งนี่มีจำนวนจำกัดครับพี่น้อง2ยังก็20 โล นะครับได้มา20 โล2กระสอบ
กบ
กบมาโลหนึ่ง10
10โล
กิโลนะครับพี่น้องหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับ สั่งมาเลยพี่น้องครับเบิดแล้วเบิดเลยนะครับเพราะว่า ไปญาติแม่ค้าอยู่ตลาดเขาเจ้าบ่ได้เข้าตลาดมานี่ไปลัดเอาน้ำอันพ่อค้าคนกลางเขาเจ้าเลยนะครับก็เลยได้ ท่านเพิ่นคันไปตลาดบ่ท่านดอกเบิดก่อน บ่ท่านแท้ๆไปตลาดบ่ท่านกินเขาเจ้าดอกเขาเจ้าไปเบิดก่อน นะครับบู๊ยอันมึงดูอัน เอ้ยหมอนี่มักกบแล้วมัน ใส่แล้วน้ำร้อนเฮาเดือดแล้วบ่ นี่ครับน้ำร้อนใส่อันนี้ใหญ่เลยพี่น้องครับ บาดนี้คือสิลวก อึ่งก่อน ลวกอึ่งก่อนยับออกหมอนี่มันสิคุบไฟโอ้ย
ขี้ดื้อนี่เลยเด้
เนาะ จะแม่นบ่เขามาใกล้ไฟเนาะลูกหลานนี่
บ่ได้ยินเสียงไห้จักเทื่อ
เออบ่หายจักเทื่อแล้วหมอนี่
ความให้บ่มีดอก
เออ
ความเว้า
ยับออกไปไกลๆบ่แม่นซ่องเล็กน้อย <laughs> นี่ น้ำร้อนนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับนี่โอ้ยไม่แต่แม่ใครเอาเฟรมมาไปเรียนเฟรมเอาใส่ละตัวน้อยๆไปให้มันเรียน มึงเอาบ่นี่ ย่านมาจักนี่ว้าให้เอาย่านซ้ำ เอาอุ้ย ใส่ละแม่ใหญ่ ใหญ่ เอิ้นแม่มาเฮ็ดซอยกันเด้อ กับยายสมนี่เด้อ เออ เอิ้นมาเร็ว มันสิตายก่อนเนี่ย เอามาลวกอึ่งก่อนเนี่ย
ลวกกบแล้วเอี้ย
20 โลเด้อ อึ่งกบ
จำนวนจำกัด
กบมี 10 โล มีจำนวนจำกัดพี่น้องเอ้ย สั่งมาก่อนได้ก่อน สั่งมาช้าเบิดก่อนบ่ได้ซ้ำดิ แต่พี่น้องเพิ่นว่าคันได้อึ่งไข่มาแล้วทักหาแหน่เด้อ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิไปไล่เบิ่งอยู่ไลน์ จักแม่นผู้ใดแหน่ทักมาหลายคนอยู่ อันประเภทอึ่งไข่นี่ เพิ่นว่าทักไลน์มาบอกเด้อ ตอนนี้ครับพี่น้อง ไข่คักๆเลยครับนี่ ดำปื้อๆอยู่นี่นะครับ
ไข่บ่
มีแต่ไข่งามๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิไปไล่เบิ่งไลน์อยู่ เพิ่นทักมาหลายคนอยู่ โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว
ตัวผู้มันม่วน
เพิ่นลั่นว่าอันคันมีอึ่งไข่ บอกเลยอาจารย์หลอยสั่งไว้ก่อน 3 โล 4 โลก็มีลางคนนะครับ มาแล้วพี่น้องครับ อึ่งไข่โลละ 450 นะครับ ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งให้พร้อมนะครับพี่น้อง โลละ 450 ค่าส่งก็บ่เกิน 150 บาทดอกนะครับ สำหรับอัน อุ้ย แม่นี่แม่ เอาไปต้มได้เลย <laughs> คือสิแซ่บว่าบ่ขายแล้วตัวนี้ ตัวนี้มันใหญ่หลาย เอาไปต้มเลยนี่ โอ้ย นี่แม่ อุ้ยเด้ย ข้าปวดแล้ว
เพิ่นว่ากันได้อึ่งไข่เอาไว้
อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่นะครับ อุ้ย คักหลายอะ คักหลายพี่น้องเอ้ย อึ่งไข่ครับ แน่นอนบ่เจ้าว่า ไข่อีหลีเนาะ ตกแฮง ตกแฮงเขาเจ้านั่น นี่อะ เอา กบกะเพาะกบพี่น้องก็ได้ โอ้ ถ่ายรูปไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันผู้ส่ง อันผู้อยากกินกบส่งไปฮอดได้บ่ปานนี้เนาะ ส่งไปหลายเจ้าแล้วดิ กบก็ดี เนี่ยนะครับ พูดนะ กบเอฟเอฟ โอ้ย กบเอฟเอฟ
เพื่อสิคั่ว เพื่อสิเฮ็ด
โอ้ ใส่ละหัวหน้า อันมาถือนะ สองตัวสิถ่ายรูปคามือจักบาทได้นี่ งามหลาย งามหลาย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้พี่น้องคนเอาไปเฮ็ดหน้าปกก่อน
เอาสามตัว
เออ สามตัว เอาใส่เนี่ย เออ จังซี่ละ นี่ งาม หนึ่ง สอง สาม นั่น โอเค เอา คักบ่นี่ อึ่งกับพ่ออึ่ง เอา จับเบิ่งดู อึ่งนี่จักตัว เลือกเบิ่งดู เออ เอาตัวใหญ่เด้อ สิถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่า 20 โลนี่ ข่อยว่าบ่พอคาวแหล้ว ซ่าแต่เก่า ซ่าแต่เก่าน่ะ 20 โลนี่ โอ้ย คาวเดียวเบิด นี่ หาทองบ่ลูกพี่
โอ้ย
เอา ขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สะอ่อนหลาย
ถ่ายรูป
เอา ถ่ายรูปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา
บ่เป็นไงเอิ้น
เอา สั่งมาพี่น้อง สั่งมา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ สั่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ นะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ ผู้อยากได้อึ่งไข่ มาแล้ว มาแล้ว อึ่งไข่มื้อนี้ จัดไปพี่น้อง จัดไป